สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน และวันนี้ก็มาส่องพลังงานนะคะ ให้กับทุกๆคนค่ะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันเนาะนะคะ ท่านใดอยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์ทักแชทได้เลยพี่คะ ส่วนตัวยังเปิดรับอยู่ เดี๋ยวจะปิดรับแล้ว แล้วก็ท่านใดอยากที่จะ support ช่องนะคะ ลิงก์ตรง description นะคะ สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิก Member แล้วก็มาพูดคุยในไลฟ์สดกันด้วยนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ จะเป็นข้อความจากในหัวใจคนที่อยู่ในใจของคุณกับ สาม Oracle Card นะคะ สามภาพเดี๋ยวโฟกัสที่ภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่สอง ภาพที่สามค่ะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเราวันนี้ข้อความจากในหัวใจคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ ข้อความจากในหัวใจของเขา มาดูซิว่าเป็นอย่างไร กับคนที่อยู่ในใจของคุณค่ะ คนกล่องที่หนึ่งโอเค ราชาถ้วยนะคะ King of Cups The World นะคะ ว้าว สวยงามมากๆเลยจริงๆนะคะ เป็นไพ่ที่สวยงามมากๆเลยนะ ตัวตนของเขาธาตุน้ำค่ะนะคะ ราชาถ้วย แล้วก็คนทางไกล คนแดนไกล คนต่างชาติต่างภาษา สิบดาบออกมาเป็นอุปสรรค The Sun สวยงามมากๆค่ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ เก้าถ้วย สวยงามมากเลยนะคะ เรื่องราวนะคะ ข้อความนี้ตัวตนของคุณเป็นเก้าถ้วย คุณมีความอุดมสมบูรณ์กับตัวตนของตัวเอง สวย โสด และหล่อนะคะ มีบุคลิกและก็เอกภาพ เอ้ย เอกลักษณ์นะคะ ขออภัย เป็นคนที่มีเสน่ห์ เซ็กซี่ ดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ คุณอาจจะมี มีเนื้อหน่อยๆนะคะ น่ารัก เซ็กซี่ แพรวๆนะคะ พึ่งพาดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยนะ และเขาอะค่ะ เขาเป็นราชาถ้วย เป็นคนที่มีความมีเสน่ห์นะคะ คุณกับเขามีเสน่ห์เหมือนกัน ดูน่าค้นหา ดูเป็นคนที่ดึงดูดซึ่งกันและกันมากๆเลยนะคะ เขาเป็นคนที่มีอารมณ์ และก็เหตุผลควบคู่กัน เป็นคนที่ friendly น่ารักอบอุ่น แล้วก็จิตใจดี เข้าใจผู้ผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นคนที่ชอบทะเล รักสัตว์ รักธรรมชาติ เป็นคนที่มีความนิ่ง มีความสงบในตัวตนของตัวเองมากๆ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่า มีความสุขใจเย็นนะคะ ประมาณนี้ The World การเปลี่ยนแปลง การเดินทางมาพบเจอ สิบ ดาบ อุปสรรคนะคะ แล้วก็ The Sun ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ เขาอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคุณ เขาอยากเดินทางมาพบเจอกับคุณค่ะ ถ้าอะไรที่มันเป็นสิบดาบที่มันนิ่ง มันจบ มันเป็นอะไรที่เจ็บและเสียใจ เขาอยากบอกว่าเขาอยากที่จะมีความสุขกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากมีความสุข อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่นะ อยากเดินทางมาพบเจอ อยากเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปในทางที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ด้วย เขามีเจตนานะคะ นี่คือ intention เจตนาของเขาที่เขาอยากมาพบเจอกับคุณ ที่เขามีความตั้งใจ ที่จะเดินทางมาพบเจอ และก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เอ่อ outcome ของเขากันค่ะ สักสองใบ You are never alone นะคะ We will be together again นะคะ นั่นไงนะคะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ตอนนี้คุณโสดใช่ไหมคะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ เราจะมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาอยากเดินทางมาพบเจอกับคุณนะ ด้วยความที่ว่า The World แล้วก็ The Sun ถึงแม้มันจะเป็นอุปสรรคเหลือเกิน มันเป็นการจบเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เริ่มต้นเดินทางมาพบเจอ แล้วก็มีความสุขที่ได้พบเจอกับคุณด้วยนะคะ นี่ไง อืม นะคะ สวยงามมากๆเลยเห็นไหมคะ ออกมาซ้ำกันเลยทีเดียวนะคะ We will to We will be together again นะคะ I replay our conversation over and over บางทีบางอย่างเขาก็ไม่เข้าใจในความในการพูดคุยกับคุณเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเขาก็พยายามทบทวน อะไรต่างๆมากมาย บทสนทนาระหว่างคุณกับเขานะคะ ในทั้งแชทในการที่คุยคุณกับเขาพูดคุยกันนะคะ ว่าเราตรงกันหรือเปล่า ความคิดของเราตรงกันไหม คุณคิดยังไงกับเขา พยายามเข้าใจนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะต่างชาติต่างภาษากันก็ได้นะคะ และ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ เขาคิดถึงคุณอยู่ และเขาก็รอคอยการเดินทางมาพบเจอกับคุณ อยากที่จะมีความสุขกับคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากที่จะเริ่มต้นความสุขอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่คือเจตนานะคะ ที่เขาต้องการนั่นเอง intention เลข ยี่สิบสอง คุณอาจจะเกิดวันที่ ยี่สิบสอง ก็เป็นไปได้นะคะ สวยงามจริงๆเลยเนาะ กับข้อความนะคะ จากในหัวใจคนที่อยู่ในใจของคุณนะตอนนี้ราชาถ้วยผู้นี้นั่นเองนะคะ เขาก็จะมีความสุขมากๆเลยที่เขาได้ กลับมาเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะแหมเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิบดาบอะไรที่มันนิ่งมัน มันนิ่งมันหยุดมันสตรักในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าอะไรก็ตามแต่ปล่อยไปก่อนค่ะใช้ ใช้ความสุขของเรานะตอนนี้แล้วเดี๋ยววันเวลาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะนำพาให้ช่วงจังหวะชีวิตได้มาพบเจอกันหรือว่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆด้วยกันเพราะสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องยึดความเป็นเหตุผลของคุณในการตัดสินใจของคุณเช่นกันว่าเราจะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ไหมเขาอยากที่จะ ให้คุณกับเขามีความสุขด้วยกันอีกครั้งหนึ่งอยากดินเนอร์อยากทานข้าวนะคะอยากปรับความเข้าใจกันอยากเริ่มต้นกันใหม่ๆคือไพ่ใหญ่ออกมาแบบ สองใบเลยทีเดียวนะคะทุกคน The Sun แล้วก็ The World นะคะเป็น passion ของธาตุไฟด้วยคุณอาจจะธาตุไฟเขาอาจจะธาตุน้ำนะคะ เป็นอะไรที่สวยงามมากๆนี่คือข้อความนะคะ จากในหัวใจคนที่อยู่ในใจของคุณคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นี่คือข้อความของคุณค่ะคนกองที่หนึ่งเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกกองที่สองนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะข้อความจากในหัวใจคนที่อยู่ในใจของคุณค่ะ เรามาดูซิ ข้อความจากในหัวใจของคนที่อยู่ในใจของคุณค่ะ คนกองที่สอง ราชินีถ้วยนะคะ คุณเป็นสาวสวยอบอุ่นอ่อนโยนจิตใจดีมีเสน่ห์น่ารักนะคะเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสที่ดีเซนซิทีฟนะคะแล้วก็เป็นคนที่ใจเย็นชอบธรรมชาตินะคะชอบอะไรที่แบบธรรมชาติมากๆเลยบางครั้งอาจจะดูไม่ค่อยแต่งตัวแต่งหน้าเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าได้แต่งตัวก็คือสวยแล้วก็มีเสน่ห์มากๆ ห้าถ้วย The Wheel of Fortune The Fool ค่ะ ขออีกหนึ่งใบ เด็กถือดาบ เขาชอบคุณนะคะเขาชอบคุณมากเลยทีเดียวนะแล้วก็เขาเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วนะคะ เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปการกระทำคำพูดหรือว่าทำให้คุณร้องไห้นะคะเขารอเวลาเขา คือเขามีความรู้สึกว่าคุณจะเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้คุณจะรู้สึกยังไงบ้างนะตอนนี้คุณจะมีความสุขไหมเวลามันผ่านไปคุณเป็นยังไงบ้างนะคะเขาเขา คุณแฮปปี้ คุณลืมเขาไปหรือยัง คุณยังคงคิดถึงเขาไหม คุณยังคงเสียใจหรือว่าคุณยังเจ็บปวดอยู่หรือเปล่า จิตใจคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณได้เดินทางไปไหนหรือเปล่า คุณมี อะไรที่พิเศษไหม หรือว่าคุณใช้ชีวิตยังไงบ้างนะคะ คุณมีความสุขดีหรือเปล่า เขาอยากที่จะ เป็นอิสระเดินทางมาพบเจอกับคุณเหลือเกินนะคะ เขาก็ยังคงอาจจะเป็นคนที่โสดอยู่นะ ตอนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบว่าต้องเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้ คุณโอเคไหม เขาอยากที่จะคุยกับคุณ อยากเดินทางมาพบเจอ แล้วก็อยากพูดคุยติดต่อสื่อสารเคลียร์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเด็กถือดาบ เขารอคอยคุยกับคุณอยู่นะ เขารอคอยอยากที่จะเคลียร์กับคุณอยู่นะนะคะ กับสิ่งที่ที่ที่เรามีประเด็นร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นเขาเป็นอะไรที่แบบ อยากส่งข้อความหา อยากรอคอย อยากให้คุณกับเขาได้กลับมามีช่วงเวลาที่ดีๆด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากให้วันเวลาหมุนไป แล้วก็มีจังหวะมีโอกาสที่ได้พูดคุยกับคุณนั่นเองนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณกับเขามีประเด็นกัน หรือคุณกับเขามีความห่างไกลกันเกิดขึ้นนะคะ รอเวลาที่จะได้เข้าหาคุณจะมีโอกาสไหมนะนะคะ ขอเอาคำสองใบค่ะ ข้อความจากในหัวใจของเขา You have nothing to feel guilty about นะคะ I always give you a good night kiss นะคะ ว้าวนะคะ คุณไม่ต้องมีอะไรที่จะรู้สึกผิดใดๆเลยนะ คุณไม่ คุณไม่ผิดอะค่ะนะคะ เขาอะ เขาผิดเอง ห้าถ้วยนะคะ เห็นไหม ห้าถ้วย เขาสำนึกผิดกับสิ่งที่ ที่ทำลงไปที่เสียใจเนาะ แล้วก็ เขา Good night kiss คุณเสมอเลยนะคะ ในทุกๆคืนนะ แม่อิจฉาคนกองที่สองจังเลยนะ I always give you a good night kiss นะคะ อิจฉาคนกองที่สอง เขารักคุณ เขาชอบคุณมากทีเดียว อย่างที่บอกตั้งแต่ ครั้งแรกไป เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะนอนนะคะ ก่อนที่จะอะไรในค่ำคืน เขาก็รู้สึกว่าฝันดี แล้วก็ Good night kiss คุณนะคะ อาจจะอยู่ใน คิดในใจนะคะ หรือว่าอาจจะดูรูปคุณ ดูโปรไฟล์ส่องอะไรคุณ แล้วก็เห็นคุณแล้วก็ อืม Good night นะที่รักอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นคือเขา เขาชอบคุณจริงๆ แล้วเขาก็เสียใจจริงๆกับสิ่งที่ที่ทำ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ความผิดของคุณหรอก คุณไม่ได้ผิดอะไรเลย เพราะเขาชอบคุณมาก แล้วเขาก็อยากที่จะคุย อยากที่จะติดต่อสื่อสารและพูดคุยกับคุณด้วยนะคะ อยากส่งข้อความหา แต่ก็รู้สึกว่าแหละ มันจะเป็น มันจะมายัง มันจะเป็นยังไงนะ คุณจะตอบหรือคุณจะไม่ตอบ มันก็มีการรอคอย มี มีความกังวล หรือว่ารอให้จังหวะอะไรที่ดีๆสินะคะ สเต็ปต่อไปนะคะ จะทำยังไงดีใน ในความสัมพันธ์นะคะ จะทำยังไงดีนะ คุณจะโอเคหรือเปล่านะคะ คุณจะคุยกับเขาไหม จะคุยกันแบบมีเหตุผลได้หรือเปล่านะ ขอเอาคำสองใบค่ะ อีกที ข้อความ We will be together again นะคะ ว้าว ชอบคุณมากทีเดียว ไม่ใช่ความผิดเขา เราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง I want to feel that way again เขาอยากที่จะมีความสุขกับคุณค่ะ อยากที่จะมีความรู้สึกแบบนั้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ตั้งแต่วันแรกที่คุณกับเขาได้พบเจอกัน ได้คุยกัน ได้ดินเนอร์ ได้ทานข้าวกัน หรือเขาอยากให้คุณกับเขากลับมาเป็นครอบครัวเดียวกัน หรือว่ามาเป็นครอบครัว หรือว่ากลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิม หรือว่ากลับมาสานความสัมพันธ์ กลับบ้าน เพราะเขาคิดถึงคุณ เขาอยากพาคุณกลับบ้านของเขา หรือทำให้คุณกับเขามีความสุข มีความอบอุ่นด้วยกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสวยงามมากๆ มีความอบอุ่นอยู่ตรงนี้ เขา Good Night Kiss คุณทุกๆคืนเลยทีเดียวนะคะ เสมอเลยทีเดียว สม่ำเสมอ และก็อยากให้คุณมาอยู่กับเขาในห้วงเวลาแห่งความอบอุ่นนะคะ เป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นความสุขกันอีกครั้งหนึ่งที่เขาต้องการนะคะ ที่เขาอยากที่จะรู้สึกแบบนั้นกับคุณ มีความสุขกับคุณ เวลาที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณ เพราะว่าคุณเป็นราชินีถ้วย อยู่ใกล้แล้วมีความสุขจังเลย ดูใจเย็นดูอบอุ่น หญิงสาวคนนี้ดูนิ่งดูน่ารักจังเลยนะคะ มันรู้สึกปลอดภัยที่ได้อยู่ใกล้ๆกับคุณค่ะ คนกองที่สองก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ ข้อความจากในหัวใจ คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ พลังงานคนกองที่สามค่ะ ข้อความจากในหัวใจคนที่อยู่ในใจของคุณ ตอนนี้ มาดูซิเด็กถือถ้วย เขาอายุไล่เลี่ยกันกับคุณ หรือว่าอายุมากกว่าก็จะเป็นคนที่ดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัย แต่งตัวทันสมัย ขี้เล่น friendly น่ารักนะคะ The Star อาจจะเป็นคนที่ popular เป็นคนที่ดูเซ็กซี่ มีเสน่ห์ เป็นที่รักของเพื่อน มีสังคม มีหน้ามีตา The Lovers ค่ะ ว้าว คุณกับเขาคือพรหมลิขิตเลยทีเดียวนะคะ ตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ รู้สึกผูกพัน รู้สึกต้องตาต้องใจ มนต์ขลัง มนต์เสน่ห์กับหญิงสาวคนนี้มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะแตกต่างกันเรื่องทางไกลต่างชาติต่างภาษาอะไรก็ตามแต่ แต่เขารู้สึกว่าเขา เขาหลงเสน่ห์แล้วเขาชอบคุณมากๆเลย เพราะฉะนั้นเขามีความรู้สึกของการรอคอยค่ะ รอคอยที่จะเริ่มต้นเป็นความรักกับคุณ มันมีความอึดอัดนะคะ เพราะว่าในใจของเขามันล้นเอ่อไปด้วยความรู้สึกรัก เป็น passion ของตกการตกหลุมรัก เป็น passion ของการที่รอคอยโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ เป็นความรัก เป็นคู่รักกับคุณ หรือมีโอกาสที่จะได้กลับมาให้ให้ความรักระหว่างคุณกับเขามันได้ฟื้นฟูความรู้สึกของของกันและกัน เพื่อที่จะได้กลับมาเป็นคู่รักกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเป็นความรักอีกครั้งหนึ่ง เขายังมีคุณอยู่ในหัวใจนะคะ มันมีความอึดอัดอยู่ตรงนี้กับสิ่งต่างที่ผ่านมา หรือว่าความแบบความร้อนรุ่ม ความคลั่งหลงไหลในหัวใจแล้วก็ความรู้สึกของเขานะคะ ด้วยด้วยเสน่หา ด้วยอะไรก็ตามแต่ที่เขามีต่อคุณ อยากที่จะแสดงความรักความสัมพันธ์ อยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณนะคะ พบเจอเดินหน้าในความสัมพันธ์ จับมือทานข้าวดินเนอร์ไปตรงนู้นตรงนี้นะคะ สร้างความโรแมนติกระหว่างคุณกับเขาเหลือเกิน มันมีความคิดถึง มันมีความตัดไม่ขาดนะคะ อัศวินไม้เท้า ยังคงที่จะเดินหน้ารอคอย step ต่อไปในความสัมพันธ์นะคะ ยังคงไม่ยอมแพ้ ยังคงรู้สึกว่าฉันจะ ฉันจะฝ่าฟันแล้วฉันจะลุยไปให้ได้ จะทำยังไงดี คิดเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาใน step ต่อไปนะคะ คิดว่าเออเราจะไปกันตรงไหนดี จะ จะเข้าหาคุณยังไง จะทำให้เราสองคนมีความรู้สึกความรักกันอย่างไรดี กลับมาเป็นความสัมพันธ์กันได้อย่างไงนะคะคิดถึงแล้วก็มีความอึดอัดอยู่ตรงนี้นะคะ รอคอยโอกาสที่จะให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นความรัก ได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์อีก step หนึ่งต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาขอ outcome ของเขา Don't be afraid นะคะ อย่ากลัวนะคะ เขาไม่กลัวเลย เขาก็ เขาไม่กลัว แล้วก็อย่ากลัวเขานะ <laughs> นะคะ I wish I had told you more often how much I love you โอ้โห นะคะ คนกองที่สามดูสิ ต้นไม้เป็นรูปหัวใจที่โดดเด่นแล้วก็ใหญ่มากจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขารักคุณนะคะ เขาหวังว่าเขาจะได้บอกคุณ บอกคุณว่าเขาแบบรักคุณมากแค่ไหน มากๆแค่ไหนนะคะ คือมันท่วมท้น มันยิ่งใหญ่ มันหัวใจมันพองโตเหลือเกินนะคะ เพราะ The Lovers ขึ้นนั่นเองนะคะ อย่ากลัวเขานะ เขาจะเข้าหาคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะให้ความสัมพันธ์มัน มันเป็นอะไรที่ละมุนละไม ให้โรแมนติก ไม่อยากที่จะอะไรที่มันจู่โจมหรือว่ารวดเร็วเกินไป จะทำอย่างไรดีนะคะ เดี๋ยวเรามาขออีกสักสองใบค่ะคุณอาจจะ เขาอาจจะพาคุณไปที่ ไปท่องเที่ยวที่ทะเล หรือคุณกับเขาอาจจะเคยไปเดทดินเนอร์กันที่ทะเลก็ได้นะคะ อืม you speak to me นะคะ ผ่าน music นะคะ through music นะ I love you นะคะ unconditionally นะคะ เขารักคุณแบบไม่มีเงื่อนไขเลย พลังงานคนกองที่สาม ความรัก คำว่ารักเธอ I love you มัน มันเยอะมากๆเลยนะตรงนี้นะคะ มันมีความแบบ แม่หวานแล้วก็โรแมนติกจริงๆ เพราะฉะนั้นเลข สามสิบสาม นะคะ Peaks of Joy นะคะ ที่สุดของความสุขนะคะ ที่เขาอยากที่จะบอกคุณว่าเขามีความสุขมากๆ ที่มีช่วงเวลาก่อนหน้านี้กับคุณ แล้วก็ อยากที่จะมีความสุขที่สุดกับคุณ และอยากให้คุณมีความสุขที่สุดในชีวิตของคุณด้วยนะตรงนี้ Peaks of Joy นะคะ จง คือแบบว่า บางทีคุณอาจจะได้คุยกับใครที่เขาเป็นคน ต่างชาติ อายุที่ต่างกันมากๆนะคะ คุณอาจจะสามสามหรือว่าประเทศของเขาอาจจะเป็นประเทศที่ เอ่อ เป็น ขึ้นต้นนะคะ ด้วยเลขของประเทศนะคะ เวลาที่เราโทรหาต่างประเทศอาจจะขึ้นด้วยเลข สามสิบสาม ก็เป็นไปได้นะคะ เป็นประเทศที่โรแมนติกและก็สวยงามที่สุดของความสุข เขามอบให้คุณณวันนี้ตรงนี้ I love you แบบไม่มีเงื่อนไข เขารักคุณมากแค่ไหน คุณกับเขาสื่อสารกันด้วยเสียงเพลง เขาอาจจะชอบฟังเพลง คุณอาจจะชอบฟังเพลงเหมือนกัน หรือเวลาที่เขาฟังเพลงมันรู้สึกละมุนละไมมากๆเลย เหมือนคุณร้องเพลงให้เขาเป็นเพลงรัก เป็นเพลงที่ ที่ โรแมนติก ทำให้เขารู้สึกมีความสุขแล้วก็เขินตัวเองในใจนะคะ ประมาณนี้นะ คนกองที่สาม ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอให้มีความสุข เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ